เอาจังสินี่แหละ แนวนี้เดี๋ยวมันสิ
เออ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แซ่ เอา เอาลงหันซะเออพ่อ
น้ำปลาแดก
อืมน้ำปลาแดก
โอ้กล่องก็บ่แจ้งอันนี้พี่น้องเอ้ยคือเป็นจังซี่วะ
โอ้ย
กล่องบ่อยากแจ้งมื้อนี้มาเฮ็ดเอ่อกินเนาะพี่น้องมาเฮ็ดกินเฮ็ดน้ำแกงซอยอันนี้เนาะ
มาดีเด้อพี่น้องเอาปลาแดกใส่หม้อ
ซอยบ่าวสุก เพราะว่ามีเอื้อยอยู่ต่างประเทศเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอื้อยเนสซ่าจั่งใดก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อสุดก่อนเพิ่นเลี้ยงข้าวเปียกมั้งพี่น้องแล้วก็สุดนี้เลี้ยงข้าวปุ้น
อืม
ว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปใดๆพี่น้องแต่ว่าเออถ่ายซะ
ขอบใจหลายๆเด้อมาเลี้ยงบ้านต่างด่าง
ถ่ายคลิปเฮ็ดกิน เบิดบ้านเนาะเลี้ยงยามใดก็เบิดบ้านเบิดบ้านเนาะ
บ้านต่างด่างสนุก
บุญมีนะไผเกิดอยู่บ้านต่างหลางนี่หนึ่งก็คือได้ทาง
ทางกะ
ได้หนทางเพิ่นสะดวก
ทางกะบ่พอแล้วก็แล้วปีเดียวในวันใหญ่
แม่
ขอบใจได้ได้นำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนซอยเดือบ้านต่างด่างทางนี้ก็ดีใจได้
ปลามัน ปลานิลบ่
แม่เว้าสุกกับเต็มเฮ็ดเต็มที่นะ ดีใจน้ำมนต์ทางบ่ได้อยู่
แม่นพี่น้อง
ใจเบิด
พ่อเว้าสุกกับแม่เว้าสุกก็ได้ทุ่มอย่างใหญ่ทุ่มแห้ง
ทุ่มเทิงแรงทุ่มเทิงกำลังใจเนาะ
ทุ่มทั้งกำลังใจ พี่น้องเอ้ยถิ่มเด้อเนาะ
จนเขาเงิดได้ฮะ
ทิมทิมอืม
เขาเงิดได้บาทอื่นหันบาบาทเฮาเฮ็ดทางเดียว
เนาะ
อืมเขาเงิดอันนี้
ทิมลงโอ้ยบ่เงินจะได้เฮ้ย
อืม
แล้วปีเดียว
บ้านเฮาบ้านบุญมีคุณพ่อก็ใส่ตัว
บ้านเฮาบุญบ้านบุญนี่เนาะอ๋อ
บ้านบุญมีเด้
เออบ้าน
เพิ่นอีดูกูหน้าบ้านนอกเพิ่น
เพิ่นซอยเรือเด้บ้านเฮา
นั่นแหละ
ดีใจหลายเนาะ
ดีใจ
อืม
โชคดีพี่น้องเอ้ยบ้านเรา
อืม
คนในหมู่บ้านโชคดีอีหลีได้ทางเที่ยวสำบาย
จนมาเขาได้เส้นโคตรนะเห็นหนทาง
เนาะ เกิดมาบ่เคยมีทางเนาะบ้านเราเนาะ
ก็ตามสมัยมันหันแหละพี่น้องเอ้ย
พอเต้าคู่ก็จนหนี้จากหมู่เฮา
ตามยุคมันหันแหละมาไผสิเคยคือเพิ่นว่าหันแหละอีหยังก็ได้บ่เคยก็ต้องเคยต่อไปก็ได้แม่นหยังคือกัน
อืม
เพราะว่าตามยุคตามสมัย
อืม
เฮาบ่เคยมีโทรศัพท์เฮาก็ได้มีโทรศัพท์บ่เคยมีโทรทัศน์ก็มีโทรทัศน์แต่กี้เกิดมาบ่มีอีหยังตั้งแต่
นางมึงอย่าเว้าเฮือนกูยังบ่มีโทรทัศน์
แน่หันแหละจังว่าบ่เคยมีโทรศัพท์ก็มีก็ตามยุคตามสมัยไป
เออได้จ้ะ
ตามเหตุ
สิได้กินของแซ่บเบิดบ้านเบิดเมือง
หยุดก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืม ไปจะได้ยินโยนเนาะแล้วว่าสร้างก็เอากะทิลงเฮ้ย
อืมจังซี่เด้
เอาอีกแล้ว
เออ แล้วขายบ่ได้ แห้งบ่ถึงเนาะ แห้งบ่ถึง
เสร็จนี่ได้ได้ได้
อืมดิโอ้ยเนาะ
เอาได้เสียเขียวบาทนี่บ่ เอาได้บ่สั่นนี่
อ๋อนบัดสิขอจังสั้นว่า
ใส่หมอจังอันจังหมอ อันนั้นมันถือแล้วอันเนี้ยมันจะกวด
บ่ได้ตัวนั้นเอาไว้อันนั้นทอดเด้ตัวนั้น
น้ำกะทิเนาะพี่น้อง
เออ
ป๊าแซ่บเป็นแซ่บโลดนะมื้อนี้
อืม
คันย้อนบ่ทันได้ใส่ตีนไก่บ่ทันได้ใส่ปลายังสิเต็มหม้อแล้วพี่น้อง
นี่ยัง โทรศัพท์ไผ
นี่เด้นะของไผ่นี่ อันนี้ฮะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ปลาซาวโลข้าวปุ้นเจ็ดเจ็ดสิบโลพี่น้อง
บ่ได้ล้างก็บ่เธอ
ตีนไก่สิบห้าโล ลูกชิ้นอีกประมาณ ห้าโลบ่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวข่อยสิขัวอันนะลองขัวก่อนพี่น้อง
กลัวน้ำหนาบ่กลัวโลด
โดย
เอาไปขัวอยู่ในก็ได้ไผก่อน
ขัวอยู่ในบ่
แห้งอยู่บ่ได้ไผไหนเนี่ยก็ย่านแตะวันบ่แห้ง
เออ เออบ่แห้งบัดนั้นจังเอาออกมาซ้ำไปปรุงไปขัวท่า ควบปรุงอันนั้นหมอ
มันซาได้ขัวกะทินี่ซาอันนี้ได้เจ้า
มีอยู่บ่ไฟอยู่ใน
นี่ไฟพวกมันไฟอยู่
เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปก่อน อืม
อืมจะมาแสะทีเดียวนี่
ถ้าเบิ่งเพิ่นใส่ปลาก่อนพี่น้อง น้ำโพดบ่จังใส่บ่
เอาปลาให้เพิ่นเบิ่งแน่
มันหมอย่างพอสิใช้ได้คนนี้
อืม
อืม หมอเจ้าคือเก่าบ่
แม่
หมออีเด้ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ไปอาลากเอาแล้วเซาซีเป็นผู้เอามา
โอ้
ใช้แค่ซีวอมา
หมอใหญ่หมอดีก็ดีพี่น้องหมอใหญ่แฮง
เอาลงบ่ปลานี่
อืมเอาลงได้เลย
เอาตัวนี้ลงตัวนี้ที่นี่
ปลาซาวโลพี่น้องว้าว
อ่ะ มามาตักลง
ยังอือ
เฮ้ยมาตักลงสิ ตักตักเอามือจับน้ำได้เฮ้ยมันสิเหี่ย
โอ้
ปลาเหียเลย
ขัวใส่กับปลาแดกตัวนี้เป็นหยังพ่อแล้วบ่ปลาแดกนี่
ย
หยุดก่อนคันบ่พอจังใส่ใหม่
ก่อนหยุดก่อนอย่ามัน
ปลา
กะปิได้สิขัวใส่ใส่บัด
กะปิกับขวดใส่หม้อค้างตั้งนะเฮ้ย
โอ้ไปเอาหมอตัวใหม่ตัวนี้สิเจียวอ่ะ
คือบ่นอนไปกับประเดะตะกี้
บ่มันเสียได้หมอมันไปดูกระเดะก็ยังเดือดหลายขึ้นหลาย
ส่ำบุญบ้านเนาะหลายกว่าบุญบ้านอีกพี่น้องส่ำบุญเรือน
งานดองบ่สูงงานดอง
งานดองเนาะส่ำงานดองบ่าวสุก
ยังตีนไก่ยังลูกศิษย์ไอ้หมอจะ
พอดีเรือ
เต็มเลยนี่
พอดีเรือหมอ
เออยังตีนไก่เนาะยังลูกชิ้น
นั่งอีกนะ เทเทเทมึงอย่าเด้อ
โอ้พอดีเลยพี่น้องพอดีหล่นเลยพอดีเต็มแบบเพียงๆเลยล่ะ
ไปเด้จิตีบาโบเซน้องมันนี่นี่ได้ได้สินี่เด้อ
ว่า
เออ
ผู้แสบผู้บ่ได้เนาะ
เออ มีได้คนสิตีมือเนี่ยผู้เฮ็ดนี่เบิดมืออัดแล้วนี่
ผู้บ่แสบว้ายผู้แสบเพราะว่าอีเด้อ
ผู้เฮ็ดนี่มันสิโซ่เด้เด้นี่
<laughs> ปลาโทษพี่น้อง
บ่แล้วหมูเฮาก็ว่าเบิดแซ่บหมูเฮาเด้
ปุ่นงานเดียว อันนี้เป็นหม้อต้มตีนไก่เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ลวกตีนไก่
เอาไปหยังนะเอ้ยเอาออกมาแต่หมอฮะ
ปลาโทษหอนหอนคัก
ใส่ตัวนี้
การบ่แซ่บมันนี้มันใหญ่แก้วเด้อ
<laughs>
มาตีห้าเด้อห้าเป็นผู้เหตุ
เขาแห้งเขาแห้งสร้างใบอยู่หามเพชรหามเคฟ
คนสั่งเนาะ
มีคนสั่งใบอยู่นะหอยฮะว่ามันหลายคนหักบ่ถึงหลายสุนี่
สิแหล้วเฮ็ดกินหลายคนถึกปากผู้หนึ่งก็ต้องบ่ถึกปากผู้หนึ่ง
แม่นตะบะ คอยนี่เข้ามาหลายคนมีเทจางอยู่แล้วก่อ
เฮ็ดเฮาเฮ็ดรสชาติที่แบบกะว่าพอ
อืม
แบบคนถูกใจหลายคนหั้นนะเฮ็ดรสชาติกลางๆ
ใส่ตัวนั้นเนาะตัวนี้หมอมันตัวนี้
ทางนี้ก็
บจางบ่แสบ
ซอยผักทีมงานซอยผักกับทีมงานไอ้เนาะสบายดีทุกคน
มีหยังกะยากูได้เอาจางใบโดะแล้วกู
ซอยผักผักกับบักได้หลายนี่
ก็ต้องเอาแสบไปก่อน
น้องปลานี่ตำกระเทียมเนาะ
ซับป๊อบก็ได้
เอฟซี บอกว่า ถ่ายน้องปลาให้ดูเยอะๆหน่อยขย้อนว่าน้องปลาบ่ค่อยได้ออกสองค่อย
เออ บ่มีเนาะบ่มีในสองปีไป
เออถ่ายน้องปลาให้ดูเยอะๆส่วงเฮ็ดทางอะเด้
มีมันหลบแล้ว
นี่แหละเนาะเกิดเป็นคนงามเนาะปลา คนงามของบ้านต่างหลางพี่น้อง
สาวสาบ้านต่างด่าง เอาดีๆเด้อ
หมู่ข่อยคือว่าข่อยขี้ละไอ้บ่ะ
แม่นบ่
เออในโรงเรียนมีแต่ว่าเขาว่าข่อยขี้ละไอ้แหละ
หรือว่าอยู่อยู่ทางนั้นมันมีคนงามหลายบ่จัก
เวลาอัน มันก็งามหลายอยู่แต่ว่าอันเวลาอันนั้นเขาก็มักว่าว่าข่อยโอ๊ยคือตีนนี่
เอาเอา
หมู่หมู่มีแต่ว่าว่าหมู่บ่เคยบอกว่างาม
อ๋อหยอกกันเด้อ
เออหมู่ของส่วนน้อยบ่มีเคยหยอกว่างามเลย
อ๋อ
แต่ว่าเด็กน้อยค่ะมักเด็กน้อยว่าต้องเรียนค่ะ
เออ
เอฟ ซี เด้อเอ้ยป้า
โอ้มี เอฟ ซี อ่ะนี่
เออมาเป็น เอฟ ซี กันเด้อ เอฟ ซี เด็กน้อยแบบปหนึ่งค่ะเออมมมหนึ่งมสองค่ะเขาสิแบบมีแต่อันนั้นมีแต่คนหยอกว่างาม
อ๋อ เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่รุ่นเดียวกันบ่มีไผหยอก
แม่นบ่บางทีหมู่เราเห็นกันคุมื้อเราก็เออ
เห็นกันเสมอเนาะ มันสิ้นหนากัน
เราชิดหน้ากันหั้นนะ
แต่เด็กน้อยหันนะนะ เอฟ ซี เด้อเอ้ยป้าเด้อ
ขวัญใจขวัญใจเล็กน้อย
แม่นต้นใจเด็กน้อยเพราะว่าเด็กน้อยดุ่มข่อยขนาดคนงามๆมันเขายังบ่ได้หยอกเลยแต่ว่าแบบเขามักบอกกับเขาแหน่แบบนี่เขาก็มักบอกเนาะ
เออ แม่ มาทางนั้นซอยผักผักหลายอีดีอะลอพี่น้อง
ภาคกลาง
ผักกะหลายมีแต่อิหยังกะหลายพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงเบิดบ้านเบิดเมือง อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นตัวนี้สิขั่วกะปิบ่นี่
ความที่กินนะ
<coughs> ซ้ำสิกินพี่น้อง
กินดีใจได้
ดีใจเบิดบ้านเบิดเมือง
ดีใจเมื่อหลอดมันเมื่อ ทางกระเดียวนะ
ทางกันแล้วเนาะ
ทำมาเดียวดีใจแล้วทำนะ
ส่ำนี้ก็ดีใจไว้เนาะ
เออดีใจ
บ่เคยได้ว่าสิคิดว่าสิได้ทางปานนี้ได้บ้านเฮาเนาะ
ไปอีกปีหน้าปีหูเดี๋ยวบ่า ว่าสิบ่ได้อีกแล้ว
ไปพี่น้อง
เพราะเอาบอกกะปินี่เอาแนว
ปีนี้
เดี๋ยวเอา
ละปุกบ่
หัวหอมสิเอาหัวหอมไปขั่วอยู่ในเนาะพี่น้องสิเจียวหัวหอม
หื บ่ใส่หลายหรอก
เอาน้ำตาลนี่
ป๊าด
เนาะ
แม่สาวตีบเนาะ กับป้าซีบ่กับสาวซีเราเป็นคนปรุงพี่น้องทำหน้าที่เป็นแบบว่าคนปรุงโดยเฉพาะ
บ่แซ่บแบบมาตีตีมด
<laughs>
โอ้ย
แซ่บแหล้วผู้ใดบ่แซ่บกะ
โหดเอาแน่นอนนะ
ผู้ใดบ่แซ่บบ่ต้องกิน
เออแม่นควบมือ ครั้งนี้ก็เฮ็ดเบิดมือ
เฮ็ดแต่เช้าพุ่นน่ะพี่น้องปะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปขั่วก่อนเอาหัวหอมพี่น้องบัดนี้เฮาสิมาขั่วกะทิเนาะ ไปเปิดผ้านี่บ่ได้
มือจะมื่นบ่จ๊ะ
แห้งบ่ถึง
เพศอยู่บัดเด้อเด้อเพศอยู่บัดเด้อ
เออเพลงเนาะ
เออเพศนะ
จังหันผู้ใดได้เนาะมื้อนี้เนาะ
อ้าวแล้วอะไรยังจะนำนาเท่านั้น
จัดการไปไว้เด้อนะเด้อ
ขวดเดียวพ่อบ่
เอาหมอเลียวเลยบ่หาเด้อเฮ็ดสองหมอ
ขวดเดียว
อ่ะสองสองหมอเอาหมอเดียวบ่
ขยันแต่มันเหลือ
เออ
จะขายได้อยู่อ่ะ
แต่แต่มันเลียหมอค่ะ
ตอนนี้คือจังหวะแน่นแน่น แห้งบ่ถึง
มันจะมาสิไปทำนองเดียว
เอาพ่อก็บ่ซ้ำนี่ กะปินี่
ให้พี่เด้อ บ่มาโลด
เฮ็ดซอยกันแต่เช้ายังจะว่าเพลเนาะ
แม่น ข้าวปุ้นนี่ก็ยากเถ
ว่าหลายอยู่นะ
ใส่ลายเด้อมันสิเข้มเด้อ
มาคันมันเดือดเอาใส่ตู้เย็นใส่กระปุกลง
เข้ม
อืม เป็นแบบนัวดึกไปเดี๋ยวได้
ใส่ได้ก็บ่แซ่บ
อืม
อ่ะ
ใส่เลยบอส
ตัวนั้นบ่ใส่บ่นะ
ใส่ใส่เลยโทษที่
บ่ ใส่บ่หมอน่ะ
บ่ใส่บ่
นายแจ๋ว บ่ใส่เนาะ
ระวังโดนนะคนได้อยู่บ่ล่ะ
ใส่หม้อเดียวระวังไว้ก่อนจังหน่อย
ลบกับจัก
กะปีนี่นะ
กะปิ
หอมก็ใส่โดดเนาะ ใส่กะปิเป็นหอมไหลหนังปีปุดเนาะ
อืม
นัวได้กะปีค่ะ
อืมมันนุอ่ะ
ฮ่าฮ่า
เออ
คนบ่ได้แล้วนี่
นี่เฮ้ย
พอดี
พอดีบ่
พอดีแหละเพื่อมันหยบ
เพื่อมันแห้ง
หั่นใส่กะปิใส่น้ำตาลแซ่บๆไปจังนึงเอาเบิ่งหั่นเนี้ย
มันก็นัวต่างเลย
หรือว่าข้อยต้องไปพู้นวะ
ซิม
<laughs> ข้อยก็สิ
เอาเบิ่งหั่น นัวได้ได้คือแบบนี้
มาท่านทั่วนะ
ถ้ามันพดพี่น้องถ้ามันพดแล้วก็สิใส่
เอาออกซะอัน
อ่า กระเทียมอีกเลยพี่น้องก็บักพริกอีกก่อน เดี๋ยวไปก่อนเรื่อยๆ
อืม
มักพริกอันนี้อย่างแต่บ่เผ็ด
แล้วก็สิใส่นี่เนาะพี่น้องใบขี้หูดเนาะเดี๋ยวเอาใบขี้หูดไปล้างก่อนพี่น้องจะสิใส่
ใส่คุยใส่อีหยัง ใส่หยังให้เขา
เปลี่ยนหม้อเนาะพี่น้องหม้อบางยามันหน่อยหลายใส่หม้อใหญ่ซะ
อืมคุยปานนั้นหั่นแหละ
อันนี้เป็นกระเทียม เออ
เรายังสิจ้ากะช่องโตกัน
กระโดกแน่โดกขามตามัน
ใส่ลงไปเลย แล้วก็สิใส่พริก
มึงจะเอาเท่าไรกูโตบอกเขาว่าโอ้ยกูจะบอกตรงๆ
จักของท่านในบ้าประสีจังมา
ให้ซอสซีใส่ซะ
แต่ข่อยตามกันอีกก้อนหนาตาหนึ่ง น้ำตาหนึ่ง นี่กับกระตาค่ะ
อืม
อาถามไปใจกลาง
ใส่หม้อใหญ่แต่เฮิงก็ดีแต่เนาะ
มันมันเสียน้อย
เออ อันนี้เป็นข้าวซีครัวน้ำนาเด้อพี่น้องครัวน้ำนาใส่
ชม
พริกกระเทียมใบขี้หูดหั่นแหละพี่น้องล้างกะทิแล้วก็หัวหอม
นับไปถึงมือถือ การค้าหมอปุ๊บโต
มันก็บ่ได้ง่ายได้พี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้น
เนี่ยมันยาก
ยากแน่
<laughs> ยากที่สุดแหละ
ยากแต่ว่าแซ่บ
เออหากเนี่ยมันเจ็บ
เอ้อถึก ถึกใจชาวบ้านคนมากินหลายพี่น้อง
สิตัดให้หยังนี่นะดึงโลดพอได้ทำไปให้ก็ได้ <laughs> เผ็ดอยู่บ่เด้มักพริก
อืมสัตว์มักพริกสีงามอีดีอะเหรอ แดงคักอีดี ว้าแดงคักพี่น้อง หักพริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกเนาะมันหักสีงามซื่อๆ
กูว่าเงินโลเท่านั่งสั่น ค่ะ ใส่เบิด มันแดงซื่อๆบักพริกอันนี้ แดงซื่อ อืม บ่คือบักพริกเขาตำ
แจ๊ทดสอบเนาะ <laughs> ความเผ็ด
ยายตี
หักสีงามอีดีพี่น้องพริกอันนี้ มันก็บ่บ่เผ็ดดอกมั้งมันเทียบกับหม้อใหญ่เนาะ
มันแดงซื่อๆ มันบ่เผ็ดดอก
แฮ่งเผ็ดแฮ่งแซ่บบ่ <laughs> เด็กน้อยกินบ่ได้
เผ็ดเขากินได้เบิดเด็กน้อย
บ้านเราเขากินได้บ้านเรา
ไอ้แต่เอื้อนข่อยกินบ่ได้เผ็ด
ข้าวมิงบ่
เออแต่ยิ่งก็มีใหญ่ แบ่งออกกันได้
โอ้
เออตั้งน้ำซื่อๆออก เออ
ตักอันน้ำหนามันไป
เออเออแม่น เออ
เออเอาตักบัดนี้
เอาเท่ลูกเป็นหยังเลยครับ
เป็นหยังเลยลูกเนาะ
คอยได้น้ำพื้นเด้อ
ตีนไก่ใส่แล้วบ่นี่
ยังลูกยังใจเย็นๆลูก
บ่ขอยย้อนทันได้ใส่ตีนไก่
เออ
ใส่ตัวนี้แห้งนะอีได้ตัวนี้
เอาไปหมอนเนี่ยเอาตัวนี้ง่าย
พ่อ
เออ
พอดีเต็มโลดอันเต็มอันดีแล้ว
เต็มโลดแล้วนี่
เต็มแล้วเพื่อตีนอี
อืม
อืม
เออ
อืมพี่น้อง
เอาเปิดกตีง่ายน่ะก็ดีผ้าแต่ปี
พวกเฮ็ดอันนี้เขานอนนี่ก็สะยาอยู่เนาะ
อยู่ใส่เฮ้ย
นี่เด้ นี่เด้ ง่าย
ง่ายใส่ โอ
แล้ว
้
ตีนไก่ประมาณคนละตีนเนาะ
เออ ลูกพี่นั่นผู้หนึ่งสองอัน
ผู้ละสองลูกเนาะ
กระปุ้นคนหนึ่งสองจับ
โอ้
มันจังสีอันนั้น
กูลาลูกสิ
เออมันจังสีคู่กันนะลูกเด้อเด้อเด้อ
ตัวนี้หมอน
คอยเด้อ
เด้อนั่งเด้อ เออมันเหนียวไปก่อนเด้อ
มันติดกันเด้อ
พอดีโลดนะ
จ้าทู
เอาเอาขันมันอันนี้เอามาใส่ตัวน่ะ เสะปันยังเอ้ย
อื ม
อื
เสะปันยังเออ
ม
นี่แน่เลย
เออ
น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
ทูบซ้อนดิ <laughs>
บ่จักได้บ่จักได้
บุญบ้านก็บ่ยังบ่ขนาดนี้
ไปไปไปประกาศบัดนี้ยังจะนำนานี่
ผักกระทั่งน่ะก็เตรียมผักเนาะพี่น้องเรียบร้อย
โอ้ยเสร็จ
แม่นบ่ข้อยขอชิมหน่อย
อ่ะอ่ะ เสร็จนั่งตีเสร็จ แล้วก็เหี้ยบัดหมอสินั่ง
อืม แซ่บอีดีอะรอพี่น้อง
บัดหมอสินั่งที่มันโศก คักเด้อเฮ้ยบัดนี้เนาะ
อืมแซ่บละ
แซ่บ
ขันมันตีนไก่ละบ่ได้
ยังแต่น้ำแกงใช้แต่น้ำแก้วอยู่
<laughs> ยังแต่น้ำหนาใส่น้ำหนาแห้งสีงามเลยพี่น้อง
เพื่อบ่ลงใส่มันสี
ปอปอมามา
เอาลงเลยเด้อฮะ
จักเอาก่อนจะถึง
หยัง น้ำหนักมันโพดก่อนมันโพดก่อน ยังเอาลงมันโพดอันมันสุกลูกชิ้นกับอันนี้ก่อนจะเอาลง
สิบ่ทันได้โพด
เออยังเอาลงน้ำแจ่วน้ำ ก็ยังสิตัก มันง่ายๆข่อย ข่อยกินเผ็ดบ่ได้
เออตักแบ่งให้ผู้ใดบ่กินเผ็ดเนาะ
เออพอกระสิแบ่งให้เป็นผู้ฮู้เนี่ยในจังจับ
เอาตัวใดมาทำเฮ็ด
อืม
ถ้าจะเลยต้อนบ่
ซักใส่กระสามที่ว่าให้เด็กน้อย
บ่
มาเถอะเกตเอาวอเป็นคนแรกเดี๋ยวเอ๋ยตักให้เอามาพี่ดาเอ๋ยตักให้
ไปอีก
จะบ่เอาเผ็ดเนาะ
อืม
ว้าย ตักให้น้องเกดก่อนพี่น้อง
นับนะ
หืม
เจ้าอยากเอาตอนลาย
โอ้ย เขาเกตนี่แห้งสั่งอันนั้นคักเนาะเกตเนาะ
ก่อนเดียวพ่อเนาะ
เบิ่งแน่นะ
เออใส่น้ำหนาเลยใส่น้ำหนาเลย
อืมพี่น้อง
เอา
ใส่น้ำหนาป้าแท่งสีนากินกว่าเก่าเป็นเท่าใดได้บัด
แล้วนั่งคน
หอนเฮ้ยยืนอยู่ข้างไฟ ป้าดพี่น้อง
เออ มาเอาในร่มแล้วก็เอาตัก ตักเอาอีกหมอหนึ่งค่ะในหมออยู่
สีบ่ทัน อืมจักหน่อยสีมันใส่
อยากจะมาทันประกาศ
มาแล้วเนาะ <laughs>
บ่ทันแล้วนี่บ่ทันแล้ว
ลูกสาวนกน้อยพี่น้อง
ทางเขาบ่ทันแล้วเด้อมึง
หัวเวทเขาเรียกว่าแค่แบบมากิน
เออ
แต่เรื่อง
ทันแล้ว
ไม่ซีไม่ซีเก็บ ฮะ แต่มันเบิดมันแล้วมันแล้วเลยมันเบิด
ใส่
มันอยากเผ็ดเลยนะ
เอาสร้าง
แต่บ่เผ็ด อันนี้อีนางสิสินะฮะ
ข้อยก็เห็นอีเกชวนกูถือถ้วยมา เดี๋ยวมันเห็นกูมาเดี๋ยวมันบุมันบ้า
จ้ะ เอามานะกระตักเสีย
บ่คือกันเบิดนั่นแหละ
เฮ็ดอยู่บ่ซีมเบิ่ง
เอาเอาบุญจองนั่นสิเออนั่นสิจะไรยิบตัวกะสิ
นี่มันจะไรสิมาเด่น
เอาเอามาสินี่มาสิมา
ยายนั่นเดี๋ยวสันนายนั่งอยู่หัดจะจะไรให้จะบาโบสิ ตีไป ตีด่างฟ้าข้างบนเศร้านั่นที่ดูมันแดงเลยทั้งนี้ ตีขึ้นแน่ง่ายหันตี ตีหมอตอนขึ้นแน่
แซ่บได้ไรเฮ้ย
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อสิ
แม่ที่ได้อยู่ข้างล่าง
แซ่บบ่แซ่บบ่อ้าวไม่ครัวซิว
ซีมก่อนเด้อนี่เดี๋ยวเรื่องบ่ทันได้ซีมนะนี่เด้อ
เออ จะมาแซ่อีเดี๋ยวว่าเบิ่งหันสิร้องเบิ่ง
บ่เป็น จะมันแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เอาเพิ่นจักมา
ของเด้อ
เอามามันดักมาไว้ก่อนโอ้
ลูกหลานเด้อมันแซ่บปานนี้
โอ้เบิ่งเขาสิเอา
ทางนี้ซีมก่อนเนาะพี่น้อง
จะแม่นเด้อเฮ้ย
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ แซ่บเนาะ ก็ว่าหมู่เว้าดิมันก็แม่นอันนี้
อ่ะ
เนาะเนาะ
ป้า อันนี้ก็แซ่บได้แล้วนะ
แซ่บแล้ว
มึงน้อยจ้ามึงเฮ็ดหน้าเสียตาเนาะ
เอากระตาหัวใจเอาหัวมันชัว
เอามาแล้วพี่น้อง
แต้วน้อยบ่
ไปมากลอยมากลอย
พูดมัน
ชวนเขา
รักไปเด้อ
บ่อยากใส่
บ่ถือบ่คีบบ่หมอฮะ
เด้อสวย ท้าเขาโดนท้าเขาโดนจังสบาย
โอ้เสือดีๆได้นี่เนาะนี่
สัญญาณมาเนี่ยก็เอาขึ้นอันน่ะ
ป้าโท
ตัวไรอีกมา
มันไก่ไผ่ได้พี่น้องมันห่อนก็ได้เอาออกซะเออ
มา
เอานะแม่แล้วเขานะแม่อันนี้เขาเอาเลขเขามา
คนมาถ่านะ
บ่มีหวยเด้เด้เข้ามาเลยอ้าวคนจับเป็นคิ้วจับเป็นคิ้ว
อันนี้ แจกเลยบ่ แจกเลยบ่
เอาหยังขึ้น
จักหน่อยกันเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ ถ่าพักก่อนเด้อ
ตักน้ำแกงตักกูจับอีนั่งอันนี้อันนี้จับเนี่ยก็พอ
พี่น้องขับรถ ไปแล้วคอยจับเอง
มีสองคนจับจังครับ
เออ เอาขึ้นโต๊ะเพียงยังหยันขวบเนาะ
บ่ควรดอกบ่ควร
บ่ความบ่ อย่ามันคิด
เจ้าหมอได้ก่อน
คนเริ่มมาแล้วพี่น้อง
ใช้แต่พักมันอยู่เถอะ
พี่น้องตอนนี้เฮากะ แจกเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะแจกเบิดแล้วพี่น้องแม่ของแม่ครัวก็กินอิ่มพากันกินอิ่มเบิดล่ะ บอบีมาน้ำลังพี่น้องแซ่บอยู่บ่ แซ่บเนาะ พวกผู้ใหญ่เพิ่นก็กินอยู่เทิงผักก็ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องผักแล้วก็ข้าวปุ้นเหลือประมาณ ยี่สิบห้าโลสามสิบโลพุ่นแหละน้ำแกงก็ยังหลายอยู่เนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ป้าพี่น้องจนเหลือกินเนาะ ความบาลายพี่น้อง ขอบคุณขอบใจเอื้อเนซ่าได้หลายเด้อขอบคุณเรือหลาย พักกันเรือตัวท่านในซอยกันยังเนาะพี่น้องแต่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ ก้อยแล้วก็กินบ่เวิร์ดพี่น้องเจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้า บ๊ายบาย